สวัสดีค่ะ พบกับอุ๋มอิ๋มแอนด์แฮปปี้เวอร์มื้อนี้เฮาพามาเก็บนี่เลยค่ะ แก้วมังกรสดๆจากสวนค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง
มียา
ปลอดสารเลยค่ะ ไม่ได้ฉีดยานะคะ รักษาง่ายค่ะ แค่เพิ่งก็ออกตามฤดูค่ะ ยามหน้าฝนเนี่ยเพิ่งก็ออกล่ะ เป็นพันธุ์สีแดงค่ะ ให้สามีเก็บนะคะนั่งยิ้มบ่คือ <laughs> อย่าน้ำต่ำ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บ อยู่ตรงอันนั้นอีกนะคะ ตรงขางบาทมาถึงขางบาทแล้วนะคะเราก็เก็บเลยค่ะสุกหลายหน่วยแล้ว ไปได้อยี่บ่เท้าระวังน้ำเด้อ ใส่สามีเก็บ <laughs> นั่งยิ้มบ่คือค่ะ นี่พี่น้อง สดๆเลยค่ะ มันเป็นอหย่างที่ฟินมากเลยค่ะ พี่น้อง มาเก็บผลไม้ที่เราปลูกเอง
ให้ปลูก
ต้นนั้นอะไรอยู่บ่คะไผปลูกปัวว่า อ้าวก็ เจ้าก็ ปลูกก็สิเป็นหยังละเท้า <laughs> แต่งปลูกแต่งเก็บ อุ้ยมีต้นข้างในด้วยนะคะ เมื่อกี้นี่แนมทะลุไปผล ต้นนี้สุกหลาย โอ้ อ้าว เก็บได้ไหม โอ้ย ที่ หลายแห้งค่ะเทื่อนี่สุกหลาย ฟินนะคะ เก็บโรดเถาแฝดมังมังกรแฝดพี่น้อง ติดกันเลย เดี๋ยวเข้าไปตัวใดยังบ่สุกแค่เขาก็เอาไปคล้ายๆเอาไปบ่มใหม่ค่ะเข้าไว้ค่าต้นมีบักหอยมาลอยกินนะคะ พี่น้อง
หอยหรือหยัง
หอยค่ะ หอยทากค่ะ
ทั้งสองขา
<laughs> เก็บเลยค่ะ มันเป็นบักหอยเขาเอิ้นหอยเดือบ่อยตัวม หอยอหย่าง หอยเดือ อุ้ยได้ไหมเนาะ หนูบอกให้กินนมเยอะๆ จะได้ตัวสูง ค่ะพี่น้องอยู่ข้างในก็มีนะคะ ตรงให้สามี มนเข้าไปค่ะ ซอยกัน เก็บผลไม้ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ เก็บไก่เสร็จละค่ะ ต้องรองวดต่อไปอีก ตอนนี้ไก่เสร็จละค่ะ ค่ะนางยิ้มกับล่าพี่ล่าน้องไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อุ้ยนี่พี่น้องมือนี้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ นางยิ้มเก็บได้ เกือบกระตาหนึ่ง <laughs> สามี สามีหัวเราะมานางยิ้มเก็บได้ <laughs> สามีเก็บไห้ก็ได้ยี่ดอกเนาะค่ะลาพี่ลาน้องไปแล้วค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย